หลังสักเสร็จแล้วคุณอาจจะมีโรคตามมาได้ค่ะ อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่สำคัญมากๆสำหรับช่างมือใหม่ก็คือท่านั่งในการให้บริการลูกค้า เพราะเราต้องทำงานทั้งวันนะคะ ถ้าเรานั่งผิดท่าหลังสักเสร็จแล้วคุณอาจจะมีโรคตามมาได้ค่ะ การที่เรานั่งนะคะ ผิดสรีระหรือมีการที่งอหลังหรือคอบ่าไหล่มากเกินไป มีการเอื้อมหาลูกค้าที่เป็นระยะไกลเกินไป จะทำให้เกิดความเหนื่อยล้าแล้วก็เกิดกับความผิดปกติของกระดูกสันหลังกระดูกคอได้ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ระยะของลูกค้าที่เราจะให้บริการเนี่ยมีระยะไกลมากเกินไป เราอาจจะต้องเอื้อมตัว มีการเกร็งขากับหลังที่มาก เราสามารถนะคะขยับลูกค้าให้เข้ามาใกล้ตัวเรา ให้เราสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นค่ะ ถัดมานะคะ ถ้าเรามีเก้าอี้ที่ปรับความสูงต่ำได้ เราปรับเก้าอี้ไว้สูงเกินไป ในขณะที่ลูกค้าเตียงเตี้ยนะคะ เราจะใช้การก้มที่ค่อนข้างเยอะ ก็จะทำให้เราเมื่อยบริเวณคอไปถึงหลังและขาได้ สำหรับใครที่ไม่มีเตียงที่ปรับได้แบบนี้ อย่างแรกคุณสามารถปรับที่เก้าอี้นะคะของคุณได้ คุณซื้อเก้าอี้แบบที่ปรับได้นะคะ แนะนำว่าปรับให้ตัวเองเตี้ยลงในระยะที่เราไม่ได้ก้มหาลูกค้ามากเกินไป จะทำให้เราไม่เมื่อยคอแล้วก็ไม่ปวดหลัง ร้านหรือคลินิกใครนะคะ สามารถปรับเตียงได้ก็จะดีมาก โดยปรับลูกค้าขึ้นมาในแนวตั้งแบบนี้ได้ หรือปรับเฉพาะโซนศีรษะขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ ในแต่ละตำแหน่งการทำงานเราควรจะปรับให้สรีระของเรานะคะ กับการทำงานเมื่อยน้อยที่สุดค่ะนะคะ ในการวางมือสำหรับบนศีรษะหรือหน้าลูกค้า ถ้าเราไม่ถนัดเราสามารถวางที่หมอนแบบนี้ได้นะอย่าวางทับบริเวณหน้าอก หรือบริเวณหน้าลูกค้า หรือเวลาที่เราทำงานมีการสั่นของเครื่องมันจะทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่สบาย ดังนั้นเวลาวางมือนะคะ หาจุดวาง เช่นบริเวณคิ้ว เราก็อาจจะวางตรงหน้าแก้มเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็วาดหรือทำงานได้ หรือวางแบบนี้ก็ได้ เอาที่เราถนัดนะคะ ใช้แค่การลงน้ำหนักนิ้วก้อยของเราวางไปจุดต่างๆ บนใบหน้าลูกค้า ถ้าเราเมื่อยแขนหรือเมื่อยสรีระเราสามารถวางไปที่หมอนแบบนี้ได้ ช่วยให้เราผ่อนแรงได้มากขึ้นสำหรับช่างสักที่เป็นคุณผู้ชายนะคะ แล้วเราต้องการให้บริการลูกค้าที่มาสักคิ้วที่เป็นคุณผู้หญิงบางทีเราต้องการวางมือบริเวณนี้ อาจารย์แนะนำให้หาหมอนใบเล็ก ๆ หรือหมอนรองคอนะคะ มาวางแขนเพื่อให้ไม่สัมผัสโดยตรงกับหน้าอก หรือเสี่ยงกับการใกล้ชิดกับหน้าอกของลูกค้าค่ะ รู้วิธีที่ถูกต้องแบบนี้แล้วกดบันทึกคลิปนี้และนำไปใช้กันนะคะ